ดีโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกมเที่ยงคืนสิบห้านาทีอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวคราวนี้จะลอง เอาให้ได้ bad end อื่นๆดูได้แต่ bad สองพอดี อ่า part ที่แล้วบอกไปบอกผิดนะคะ ที่จริงคือไปอ่านมาใหม่ เขาบอกว่ามีทั้งหมดหกฉากหก ending นะคะหกฉากจบ ซึ่งกิฟเพิ่งจะได้ ending เดียวเอง เดี๋ยวเราไปลองดู ก็ไปลองดู อ่ะ อ่ะ เออ แป๊บนึงนะคะ โอเค กลับมาอีกรอบนะคะอยู่เกมเมื่อกี้มันก็ไฟล์ระเบิดไปเลย ก็งงๆอยู่เนี่ย ตกลงมันคือยังไงกันแน่ ก็เออ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ คืนนี้ต้องลบลบเกมแล้วก็ลงใหม่นะคะเนี่ย ดีนะไฟล์มันตัวเล็กนิดเดียววิเดินถึงโอเค ตอนแรกๆก็เหมือนเดิมเลย ไปลองดูหลังๆแล้วก็ลองสำรวจให้ยิก ดูดิว่าจะได้ฉากจบอื่นหรือเปล่า อ่ะฮะ นี่ถ้าเราทำเมินทำเมินทุกๆอย่างที่มันออกมา มันจะเป็นไงเนี่ย เมินตุ๊กตาตุ๊กตาพริบตาได้อลิสพริบตาได้แล้วก็ช่างช่างหัวอลิสอลิสอยู่ในน้ำก็ช่างหัวอลิส ไม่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 สน เราไม่สน ได้ไหม นอน เออนอนนอน <coughs> ไอ้กาตายปะเนี่ย เล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วมัน ไม่สนนี่ หรือว่าต้องสน ออกไปได้ไหม อ้าว โอ้ยหวัดก็ไม่หายสักทีเนาะ โลโลโลโทรศัพท์โรคจิต เอิ่ม ลองสำรวจในห้องดิ นี่ enter ยิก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  enter ยิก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 มีอะไรไหม ยิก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 กูตา อยู่นี่ ไม่สน อ่ะฮะกูตาหาย อ่ะฮะ แปลกจัง โอ้ย อะไรกันนะกันนะ ฉันไม่สนหรอก เออ มีอะไรให้กดไหมเนี่ย อืม เอามีดได้ไหมเนี่ย มันเป็นไอเทมแรกที่ เออ เคาะประตูอีกแล้ว เจน เจนยานทิพย์ ติวมาหาครับ ไม่ใช่แล้ว โอ้ย อะไรกันเนี่ย เนี่ย ผมได้ได้ฉากจบเดิมอีกไหมเนี่ย อืม เคาะไปเถอะ ไม่สนใจแล้วนอนดีกว่า ไม่ได้เหรอ หยิบมีดไปปาหัวแม่งไง โอ้โห เห็นมันเคาะอย่างนี้ทีไรแล้วแบบว่า อ่ะ ตำรวจโทรมา ไปรับ แล้วโทรศัพท์ก็จะหาย เออ มันต้องหาที่ไหนเนี่ย แต่เสียงเงียบไปแล้ว โอเค แล้วเราก็โดนบุกเข้าไปในบ้าน เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมมัน เออ ใครเคาะประตู ถ้าจะเคาะแรงขนาดนี้แล้วก็เข้ามาเลยดีกว่า เฮ้ย ก็ประจำเดือนไหล เอิ่ม มันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วมันก็มาทุบหน้าต่าง โอ้ย มันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหน เราไม่สน เราไม่สนหรอก เออ โอ้ย เอ้า อืม ต้องกดตรงไหนเนี่ย แล้วถ้าเล่นเล่นมาแล้วมันเฟล แบบว่าสุดท้ายก็ อุ้ย แต่คราวนี้ไม่มีตุ๊กตาให้เหยียบแล้ว เออ แล้วนี่คือเพิ่งลบไปด้วยนะเนี่ย มันจะมีฉากจบสองขึ้นมาให้อีกปะเนี่ย เดี๋ยวอาจจะลองเร่งความเร็วไปดูนะคะ จะได้ไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวต้องไปห้องโน้นนี่หว่า เออ แล้วไงต่อ มีเลือดไหลมาจากงาน โทรศัพท์อยู่มันดังในห้องน้ำ เจน เอิ่ม อยู่ไหนอ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มีกระดาษโน้ตตรงนี้ โอเค เราจะไม่ยุ่งกับห่วง แล้วก็เข้าห้อง อ่ะฮะ แล้วก็เจอผีผู้หญิง เดี๋ยวเราลองเดินสำรวจ ไล่ทุกช่องเลย enter ทุกช่อง ดูดิมีไอเทมอะไรให้เก็บไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อะไรอ่ะ ห้องน้ำมีอะไรไหม มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่อยากได้ ending เดิมนะเฟย มันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนอ่ะ ตั้งหก ending นะเพิ่งจะได้ ending เดียวเองอ่ะ อืม นี่หรือว่า รอบแรกจะต้องได้ ending เดิมก่อน โอ้ยขี้เกียจเล่นหลายรอบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ปิดไปต้องไปลงเกมใหม่ก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาว่า เอ๊ะ มีอะไรอยู่ใต้นี้ อะไรอ่ะ เออ เจออะไรใหม่ๆแล้ว เอ้ย อ้าว ฉันพบมีด ฉันพบมานานแล้วน่ะ แล้วไงต่อ ฆ่าแม่งเลย เอามีดวาง เอามีดตัดอันนั้นแน่ ไม่กล้าเดินแม่กลัว โอ้ ให้กับลูกปลุกดังนะคะ โอเค อะไรกันนะเนี่ย เอามีดไปใช้นี่ไหมอึ๊ะ โอ้โห อะไรอ่ะ มันคืออะไร ปฏิทินนะ เอามีดมาล้างน้ำใช่ไหม เอิ่ม ตรงนี้มันมีอะไรอยู่ใต้นี้ใช่ไหม เอามีด มีดถูกใช้งาน อ่า นั่นไง หุบค้อน <gasps> อ๋อโอ้โห เดี๋ยว โอ้ตาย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  แล้วทำไมห้องมันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้แม่เจ้า นี่หัว มันเหมือน เหมือน เหมือน หัวคนอะแล้วนี่ตัวใช่ไหมเป็นผู้หญิง นี่คิดเองมั้งเนี่ย อันนี้เป็นไฟ ไฟห้องเหรอ เออ อืม ขึ้นเตียงนอนได้ไหม แต่ออกไปจะมีอะไรไหมเนี่ย ทำไมห้องมันเป็นอย่างเงี้ย ออกไปข้างนอกเลย เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้เหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ฉันจะโอบกอดเธอไว้ เดี๋ยว เออ bad end หนึ่ง ฉัน อ่ะ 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 อ่ะฮะ เออ โอเค ได้สอง ending อ้อย ได้สอง ending แล้วนะคะ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้อะถ้าเราออกจากห้องทันจะเป็นไงอะ แล้ว คือมันจะงง หรือ หรือ หรือยังไง เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย หรือถ้าเราไม่เข้าห้องแต่แรก หรือถ้าเรารีบออกจากห้องแต่แรก โอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวจะติดในตัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวติด หรือจะเร่งความเร็วไป
เคเคเค ได้สอง ending แล้ว แล้วยังไงต่อเอ่ย มันนานไปไหมเนี่ย กลัวได้ ending เดิมมาก ตุ๊กตานี่มันเป็นเกี่ยวอะไรไหมเนี่ย อืมเอ๊ะเอ๊ะคราวที่แล้วมันมีของตรงนี้ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ อ่ะ เอาไม่ใช่ ไม่เอาเอ็นเดิมแล้วนะจ๊ะ ทำไมกดนี้ไม่ได้อีกอ่ะ ต้องมาหาฉันแม่ขอบคุณค่ะ โอเคมีอะไรอยู่ใต้นี้ เอามีดมา เดี๋ยว เอามีดมายังไงดี เราได้มีดแล้วเราไปทางไหนดี เพิ่งไปนี่เดี๋ยวตายเอ่อ ปาดคอเองเลยใช่ไหม ทำไมคือกว่าจะได้ฉาก ending นี่มันจะต้องแบบเดินเยอะเกินไปปะเนี่ย ฮะ อืม นี่ไปล้างน้ำได้ปะ เข้าห้องได้ปะ โอ๊ย ถ้าเราเอาเนี่ย เนี่ยพบค้อนแล้วถ้าเราเดินออกจากห้องไปเลย อืมเดี๋ยว
โอเค เฮ้ย หลุดแล้ว รอดแล้ว รอดแล้ว ว่าจะไปห้องน้ำเป็นอย่างเงี้ย ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หลังกระจก อ่ะทุบเลยอ่ะ กุญแจ เออวิ่ง วิ่งอะไร เอ้ย ฉันจะไม่ให้เธอจากฉันไปไหนอีกอะ เออ กลับไปนะ ฮะ เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ แล้วได้ ending สามแล้วอ่ะเหลืออีกสาม ending โอ้ย เอิ่ม ทำไมมันต้องมาเริ่มหนึ่งใหม่อ่ะ เหนื่อยนะเนี่ย อืม โอเคมีดไปนี้ พรม เอาละ เป็นจริง เฮ้ยเปิดดิ เกือบไปแม่งเฮ้ยโอ้ย เผยย่ำใจเขาหน่อย ได้คอแล้วไงต่อ เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำแล้วมัน มีผีอยู่ โอเค งั้นเราลองไปเดินไปตรงประตูดีกว่า หรือถ้าเราผูกคอตายตรงนี้เลยจะเป็นไงมั่งไม่เอา เดี๋ยวได้ เอ็น หนึ่ง เอิ่ม ไม่ได้เหรอ เปิดประตูไม่ได้ เออ ตอนนั้น ถ้าเราไม่ เราไม่ออกไปจากห้องน้ำอ่ะ ได้กุญแจนี่ เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวดิ ใจเย็น มีกระดาษโน้ตแปะอยู่บนบานประตู วิ่ง ฉันไม่วิ่งอ่ะ แล้วมันวิ่งยังไงอ่ะ กดชิปวิ่งเหรอ ไม่ได้ คือคือวิ่งไม่ได้แล้ว ยังไงเอ่ย มันมันวิ่งไม่ได้ไม่ใช่เหรอเกมเนี้ย เอิ่ม เดี๋ยวนะ ออกไปมันต้องตายแน่เลย เอ้ย ทำไมอ่ะ มันให้ไปไหนอ่ะ <laughs> แบทเล่นสามอีกแล้วอ่ะ เออ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเว้ยหาทางได้เลยเดี๋ยวมาต่อกันอีกนะคะ โอเค งง <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เลยดีกว่า โอเค เล่นรอบสุดท้ายนะคะ โอเค ดูดิจะได้ฉากจบอื่นไหมเนี่ย หวังว่าคงยังไม่ตายกลางทางอีกนะ โอเค แล้วไปเอามีดมา อืม เฮ้ย มันวิ่งไม่ทันเนาะ ซ้อมวิ่งก่อนได้ไหม เอามาเสร็จปุ๊บก็รีบวิ่งอย่างนี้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  เดี๋ยว อืม เอาใหม่ สมมติเราออกมาแล้วก็วิ่งอย่างนี้ อย่างนี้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  มันจะทันไหมอ่ะ โอเค เปิด ไทซะ อ่าฮะ เปิดประตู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  โอเค กลับเข้าไปดูดิ โอเค มันไปแล้ว ชิมิ เออ อ้าว โอเค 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 คงมันเหมือนหน้าคนจริงๆนะ โอ้ย จะรอดไม่รอดก็อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าตายก็ไม่เอาแล้วแหละ ไม่ไหวจริง เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมา มันหนีไม่ทันนะ ไม่ตายสิ ไงมาต่อตรงนี้เลยนะคะ โอ้ย คราวนี้ครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ทำไมอะทำไมมันหนีไม่ทันน่ะ พอออกมาปุ๊บใช่ไหมแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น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  พอถึงตรงนี้ เดี๋ยวนะ ออกมานี่ก่อน ถึงนี้ให้กดขึ้นเลย เออ ซ้อมซ้อมซ้อม ซ้อมวิ่ง มาตรงนี้ปุ๊บ ชิมิ รีบขึ้น แล้วก็รีบไป โอ้ย ของคงยังไม่เฟลอีกนะ นี่เล่นนานแล้วเนี่ยกว่าจะเข้ามันนี้อ่ะ เข้าไปดิ ฮะ เอ๋ เออ มาเก็บตุ๊กตาก่อน โอเค อืม ทำไม Enter มันแปลกๆ โอเค มาเลย กระจกเอากุญแจมาแล้วใครเขาไปเอากุญแจเราไปซ่อนในนั้น วิ่ง โอเค วิ่ง เร็วๆๆๆทันไหมอะเมื่อกี้ก็ลืมกด Enter อะ โอ้ยอยู่หน้าประตูแล้วอะไม่ทันน่ะโอ้ย เออ มันนานนะเนี่ย มันนานนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไม่เอาแล้วนะเฟย พอกันทีกับชีวิตนี้ เคไปเลย เออ บ้าจริง โอ้ย ขึ้นมาเสร็จแล้วรีบเปิดเปิด โอเค ห้ามลืม enter เด็ดขาด แม่งเอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์หนีรอด อือเดี๋ยวมันลืม enter หน้าตัว มา โอเค ไงต่อ เออ อ่ะ เดี๋ยวเล่นเพื่อแทบตายเพื่ออะไรอ่ะ เออแกตุ๊กตา เล่นแทบตายเพื่ออะไรเนี่ย ตีก็พอดีหรอกนะ ฮะ เอิ่ม เล่นตั้งหลายรอบเพื่อนนี้เหรอ เพื่อเครดิตเหรอโอเค ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้รักของเรา คืนมา ฮะ Good ending ฉันแพรว โออะไร เอิ่มงั้นก็จากไปเลยแล้วกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย